ที่ความจริงของสกุลเงินลับ BRICS กันค่ะ สิ่งที่กำลังพัฒนาอยู่จริงก็คือ โครงสร้างพื้นฐานทางการเงินแบบใหม่ค่ะ โดยมุ่งเน้น 2 ด้านด้วยกัน ก็คือ 1. CBDC Central Bank Digital Currency ค่ะ สกุลเงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลางของแต่ละประเทศ อย่างเช่น ECNY ก็คือหยวนดิจิทัลของจีนที่ถือว่าก้าวหน้าที่สุดในบรรดาประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ค่ะ ปอมเคยทำเกี่ยวกับเรื่องของหยวนดิจิทัลไว้แล้วนะคะ คุณผู้ชมรับชมได้ในคลิปที่ปอมแปะไว้ให้ใน description ค่ะ ข้อที่ 2 คือ Project mBridge ค่ะ โครงการร่วมของจีน ฮ่องกง UAE และไทยค่ะ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างแพลตฟอร์มที่ทำให้แต่ละ CBDC นั้นสามารถแลกเปลี่ยนกันได้โดยตรงค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ บริษัทจีนจ่ายเงินเป็นหยวนดิจิตอลแปลงทันทีเป็นดิจิตอลดิแรมของ UAE ไม่มีดอลลาร์สหรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องแม้แต่นิดเดียวค่ะ และนี่คือสิ่งที่เรียกว่าเงินสกุลลับ แต่